Bass in your face.
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาออกกำลังกายเนาะ อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากเลิกงานนะครับ วันนี้ก็จะง่ายๆนะ วันนี้พี่จะมาเน้นหน้าท้องเป็นพิเศษนะครับน้องๆมา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาป่ะลุยกันเลยฮะ ก็ตอนนี้ก็ยังฟิตอยู่นะครับ สภาพร่างกายก็ยัง 100% อยู่นะครับ ในการเริ่มออกกำลังกายเนาะ บอกเลยว่า ช่วงนี้ก็ยังมีแรงอยู่นะครับ ก็จะแบบนะ ก็จะฟิตฟึบฟึบฟึบอยู่นะครับ มีลูกสาวให้กำลังใจอยู่ข้างๆฮะ ตอนนี้เราก็จัดเต็มไปเลยทำไปเรื่อยๆนะครับ แรกๆก็ฟิตนะครับทำไปทำมาเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ถึง ตอนหยุดสักทีเนาะ <laughs> อันนี้ลูกสาวเขาก็พยายามจะช่วยนะครับ ก็บอกเลยฮะน้องๆทำทุกวันดีทุกวัน ใครมีเวลาว่างรับรองฮะทำตามพี่ได้กล้ามแน่นอน ถ้าไม่ได้ก็ให้ดูพี่เป็นตัวอย่างฮะเพราะพี่ก็ออกกำลังกายแบบนี้ครับ ทุกวันฮะ ทำแบบนี้แหละ <laughs> แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มจะหมดแรงแล้วนะครับพี่บอกเลยความคิดของพี่ตอนนี้คือ โอ้ยเมื่อไหร่จะหยุดวะเมื่อไหร่จะหยุดวะเมื่อไหร่จะหยุดวะ <laughs> คิดแบบนี้จริงๆนะครับ เพราะว่า ตอนนี้พี่เริ่มเกร็งและเริ่มตึงแล้วแบบโอ้ยกูจะไม่ไหวแล้ว เมื่อไหร่มันจะหยุดวะ บอกเลยพอเสียงแบบในคลิปบอกให้หยุดนี้พี่แบบโคตรดีใจอะน้องๆบอกเลยโอ้โห <laughs> คือไม่รู้นะครับ ตอนนี้คุณลูกสาวเขาต้องการอะไรนะมาตึกกระดุกตึกกระดุกตึกกระดุกอยู่แถววางขาพี่นี่แหละไหม สงสัยอยากเข้าไปอยู่ในท้องใหม่นะฮะ ดู อยากจะตดใส่หน้าซะเหลือเกินนะดูนางโอ้โหพี่ละเสียวเท้าโดนหัวนางฮะดูนาง คือมาซุกเพื่ออะไรดมตูดพ่อหรือไงเนี่ย <laughs> อาการเป็นยังไงบอกไม่ถูกครับ พยายามแบบเหมือนแบบจะเข้ามาครัวเคลียร์เนาะ <laughs> ไม่บอกเลยลูกสาวพี่ตอนนี้พี่ก็ต้องฮึบอับฮึบอับหน้าที่ฮะออกกำลังกายมาก่อนนะตั้งวันนี้ลูกเอาไว้ทีหลังฮะ นาทีนี้ต้องมุ่งมั่นกับการออกกำลังกายฮะเดี๋ยวเสียบุคลิกฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราจะเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆเราต้องพยายาม พยายามพยายาม <laughs> อึบแต่ดูจากสีหน้าแล้วต้องบอกว่าพยายาม <laughs> โอ้ยบอกเลยว่าของจริงน้อง โคตรตึงนะครับบอกเลยจังหวะนี้แบบ เอาเรื่องมากๆเลยนะครับในความเหนื่อยนะพี่บอกเลยในความเหนื่อยนะครับ ย้ำเลยว่าในความเหนื่อย <laughs> บอกเลยว่าโคตรเหนื่อยโคตรจริงนะครับบอกเลยไม่มีการว่ายอนะฮะอันนี้คือเหนื่อยจริงเหนื่อยจังนะฮะคือพี่ทำตามในคลิปเลยนะครับในคลิป ได้เซตแล้วนะฮะคือในคลิปเขาเป็น AI นะครับเขาไม่ใช่คนนะครับคือเขาใช้ระบบคำนวณนะครับว่าเราสมควรจะทำแบบ ออกกำลังกายได้แค่ไหนนะครับ มันก็เลยแบบเหนื่อยเป็นพิเศษฮะ AI แกไม่มีพักนะแกใส่รัวฮะแต่พี่ก็จะทำให้แบบ ไหวที่สุดนะครับ ก็จะทำให้แบบ ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเอาตามที่ไหวนะครับ AI แกจะทำแค่ไหนเราก็เอาแค่ไหวนะฮะจังหวะนี้ AI เขาทำแบบนี้เราก็ทำตามนะฮะ แกทำแบบนี้เราก็ทำตามฮะเราเชื่อ AI ฮะดู AI ฮะเห็นไหมครับ เห็นในมือถือพี่อันเล็กๆว่าเขายกขาดึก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 เอาลูกสาวดูลูกสาวพี่นี่ <laughs> พี่เลนเกิน โอ้ยเอาหัวมาลองขาซะงั้นลูกฉัน โอ้โหฮะ ตอนนี้ก็เรานะฮะพยายามยกขาสับไปสับมาตาม AI นะฮะบอกเลยว่า อย่ายอมฮะ อย่ายอม แต่รู้สึกว่าพี่จะหงายท้องก่อนนะฮะจังหวะนี้ <laughs> เริ่มหมด พี่บอกเลยมันเริ่มหมด หมดแรงฮะ ไม่ใช่หมดอะไรฮะ เริ่มหมดแรงฮะ AI ก็ยังนิ่งอยู่ฮะ บอกเลยฮะ แต่คนจริง ๆ นี่จะตายนะ AI ก็ยังแข็งโป๊กไปบอกเลย AI แข็งโป๊กจังหวะนี้บอกเลย แต่พี่นะเริ่มจะหมดแรงแล้วนะครับ คือก็ทำตามพี่ได้นะครับ น้องๆโอ้ย โอ้ย หันไปนี่ AI เปลี่ยนท่านะครับ เราก็นึกว่า AI จะหยุดมันไม่หยุดนะมันเปลี่ยนท่าเนาะ โอ้ยออกกำลังกายแข่งกับระบบฮะจังหวะตอนท่าเนี้ยน้องคือไม่ต้องขึ้นเยอะนะครับ ให้เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องเนาะหายใจเข้าออกเป็นจังหวะนะครับวันนี้เราจะมาออกกำลังกายแข่งกับ YouTube นะ สู้ๆไอ้หนู <laughs> สู้ต่อไปโอ้ยแต่เริ่มกระเดอะไม่ขึ้นแล้วฮะพี่ยอมรับฮะดูน้องถึงจะขึ้นน้อยๆนะฮะ ถึงจะขึ้นแค่นิดเดียวแต่บอกเลยว่า มันจะยกไม่ขึ้นแล้วนะ รู้สึกเหมือนตัวหนักฮะจังหวะนี้แบบโอ้ย เหมือนน้ำหนักตัวแบบขึ้นเป็น100 โลนะครับ คือเริ่มไม่ไปนะ ไม่ได้สำอางหรือสำออยนะฮะตอนนี้ฮะบอกเลยว่า <laughs> สำหรับพี่เริ่มแย่ฮะไม่ใช่สำอางหรือสำออยฮะแต่สำหรับพี่เริ่มแย่นะน้องๆของจริงฮะบอกเลยแบบ บอกเลยว่าตอนนี้ไก่ตายแล้วโอ้โหหมดแรงฮะบอกเลยฮะเฮ้ย จะไปต่อหรือพอแค่นี้ฮะเราต้องไปต่อโอ้ยหมดแรง <laughs> จะไปต่อหรือพอแค่นี้ฮะ ใจมันยังสู้อยู่น้องโอ้โหบอกเลยโอ้ยสุดท้ายพอฮะ เฮ้ยพักก่อนฮะ AI บอกให้พักเราพักก่อนเฮ้ย บอกเลยฮะเอาละฮะ เซตที่3นะครับกับการแข่งกับ AI ฮะยังสู้อยู่ดูหน้าดูหน้าหน้ายังสดอยู่เลย AI ทำได้เราก็ต้องทำได้ฮะAI บอกให้ทำแบบนี้ดูเห็นไหม AI ดู AI ในมือถือพี่มันทำอ๋อ มันทำได้แล้วก็ทำได้ฮะน้องบอกเลย สู้สุดใจฮะกับ AI ฮะ แค่วันละ10 กว่านาทีพี่ก็บอกเลยว่าน้อง สาหัสสากันนะฮะ จังหวะนี้โอ้ย คือพี่ยอมฮะพี่บอกเลยว่าโอ้ยยอมขอเปลี่ยนท่าฮะบอก AI นายกขาไปเลยขอเปลี่ยนท่า โอ้ย ไม่ไหวครับเราต้องมาขอเปลี่ยนท่ากันหน่อยแล้วฮะคือท่านั้นทำตาม AI ไม่ไหวแล้วครับมาลองท่านี้บ้างฮะโอเค ท่านี้ยังพอสู้ไหวฮะ นอนหงายอย่างเดียวพี่ไม่ไหวแล้วฮะต้องเปลี่ยนท่าฮะ บอกเลยว่า AI มันเอาเรื่องจริงฮะเราต้องเปลี่ยนท่าสู้กับมันแล้วฮะ AI มันยังอยู่ท่าเดิมอยู่เลยน้องดู <laughs> พี่เปลี่ยนท่าแล้วแต่ AI เขายังอยู่ท่าเดิมอยู่เลยฮะ บอกเลยว่าของจริงนะฮะ AI <laughs> โอ้โห ระบบนี่มันเอาเรื่องฮะ ดูเนี่ยน้องขามยังยกอยู่เลย โอ้โหดูในหน้าจอมือถือพี่ดิ โอ้โหขา AI ยังยกอยู่เลยแต่พี่นี่จะตายนะฮะ <laughs> ถ้าไม่เปลี่ยนท่าพี่บอกเลยพี่ไปไม่รอดเนี่ย <laughs> หมดเลยของจริงเหงื่อท่วมเลยตรงนี้ เหนื่อยนะน้อง แต่ว่านะออกกำลังกายมันต้องเหนื่อยฮะ เพื่อละลายไขมันเนาะ เอาส่วนเกินออกไปฮะเอาส่วนดีเก็บไว้ที่เหลือไว้มันคือกล้ามเนื้อเจ้า นี่แหละ เหลือไว้กล้ามเนื้อเป็นมัดท่องไว้ว่าเป็นมัดกล้ามเนื้อของเรานะฮะ <laughs> จังหวะนี้ฮะยาวๆต่อไปฮะอย่ายอมฮะน้องๆสามารถทำตามได้นะครับบอกเลยฮะออกกำลังกายกับพี่ไม่ซีเรียสนะฮึบฮับฮึบฮับฮึบฮับ ไม่จำเป็นต้องอะไรมากฮะขอแค่แบบเราออกฮะ <laughs> คือไม่ซีเรียสฮะพี่ฮะยังไงก็ได้ครับอย่างน้อยขอให้ได้ออกนะครับโอเค ขอเปลี่ยนท่านะฮะหมดแรงฮะ <laughs> เอานะครับตอนนี้ก็มาจัดทรงฮะรอบนี้ขอหน้าอกบ้างนะฮะ ยอมฮะไม่สู้แล้วครับ AI ฮะมากำกับด้วยตัวเองฮะ สู้ AI ไม่ไหวครับพี่บอกเลยฮะแต่พี่ก็ไม่ได้พักนะครับวิดีโอกดปุ๊บพี่ก็กดปั๊บต่อเนื่องปุ๊บเลยนะครับบอกเลยว่าไม่มีการแช่นะฮะ เราสู้แค่ไหวนะครับน้องๆทำต่อไปฮะอย่ายอมแพ้บอกเลย อย่ายอมน้องอย่ายอมหน้าเริ่มตึงแล้วครับพี่บอกเลยว่าของจริงฮะ ถึงเราจะแพ้ AI ฮะแต่เราไม่แพ้ใจตัวเองฮะ ท่าแบบ AI ไม่ไหวเอาท่านี้แล้วกันฮะ หน้าท้องแบบตึงเปี้ยแล้วเอาหน้าอกมั่งฮะหน้าท้องเริ่มสู้ไม่ไหวนะครับไม่ไหวแล้วก็ไม่ดันทุลังนะครับเอาแค่พอดีนะครับน้องเดี๋ยวจะเจ็บตัวนะครับจังหวะนี้ <laughs> ขอแบบพอดีพอดีนั่นก็พอน้องๆลุยกันไป ไม่ไหวก็พอฮะอ๋อมีแรงก็ลุยต่อครับ บอกเลยว่าเอาเรื่องฮะดูฮะใน AI มันยังอยู่ท่านั้นอยู่เลย <laughs> ยอม AI ครับพี่บอกเลยพี่ยอม AI แล้วยอมจริง ให้ขอพักยาวๆสักแป๊บหนึ่งนะครับโอ้โหตอนนี้ก็บอกเลยว่า ร่างกายบอกว่าผมไม่ไหวแล้ว <laughs> เพิ่งกินข้าวอิ่มๆมาบอกผมไม่ไหวแล้ว <laughs> เอาละครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับน้องๆฮะบอกเลยว่าเล่นสดกันไปเลยฮะด้นสดเลย ถ้าถามว่าทำไมไม่พูดไปอัดไปไม่บอกเลยตายแน่ถ้าพูดไปอัดไปฮะความแข็งแรงยังไม่พอนะฮะ <laughs> จังหวะนี้อกผายไหล่พึงนะบอกเลยว่าฮึบอับ ฮึบอับพี่บอกเลยของจริง อัพหน้าอกไปเออ บอกเลยเออ เออ ของจริงฮะน้องๆขออย่ายอมแพ้ เอาไขมันออกไปไขมันจะออกไป <laughs> หมดแรงนะพี่บอกเลยพี่เห็นตัวเองแล้วพี่ก็ขำนะครับเพราะว่ามันไม่มีแรงเลย โอ้ยเหม่อมองฟ้านะเมื่อไหร่จะถึงวินาทีที่เราต้องยอมนะฮะ เอ้ย เฮ้ยเริ่มลังเลนะครับเอาไงดีวะกูจะพอแค่นี้หรือไปต่อฮะกำลังคำนวณนะฮะตอนนี้พี่ในสมองกำลังแบบ ไปต่อหรือพอแค่นี้ฮะ โอ้ย บอกเลยว่า แต่ยังฮะ ใจมันยังสู้อะน้องจะให้ยอมได้ไงเมื่อใจคนใจมันสู้อะ เอาจัดทรงก่อนใจมันสู้ให้ยอมได้ไง เอามาเบี่ยงมากฮะ บอกเลยมาเจอท่านี้หน่อยฮะ หัวไหล่ฮะไหล่อกไหล่อกไหล่อก เออเก่งกล้ามเนื้อนะครับน้อง น้องดูมวลกล้ามฮะ ให้สังเกตมวลกล้ามนะครับบอกเลยว่าพี่ไม่มีไขมันเนาะมีแหละแต่น้อยมากครับส่วนใหญ่จะเป็นมวลกล้ามเนื้อนะครับ ที่แบบออกมาจากร่างกายเนาะ เฮ้ย เอาละฮะตอนนี้ยับยั้งชั่งใจแล้วคิดแล้วคิดแล้วไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือไปต่อหรือพอแค่นี้ ลูกสาวพยายามเอาอะไรมาให้ดูมากมายเลยนะครับแต่ว่านะ นางก็นะ ด้วยความอยากเอาใจพ่อนะครับนางก็สรรหาอะไรมาเล่นเนาะเอาละครับ AI พี่พอนะฮะตอนนี้ก็มาใช้แบบ weight training มากนะครับ ขอใช้ดัมเบลฮะ ยืนไม่ไหวนะถ้านั่งนี่คือพี่ยืนไม่ไหวฮะเลือกนั่งดีกว่าครับยืนไม่ไหวแล้ว <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหัวไหล่นะครับพี่พยายามจะกระชับทุกส่วนเนาะ เพื่อให้แบบ ร่างกายได้ กระชับกล้ามเนื้อได้มากที่สุดนะครับแล้วก็รักษา balance ของร่างกายไว้นะครับก็พยายามไปเนาะคนเรามีรูปแบบแล้วก็สัดส่วนของร่างกายที่แตกต่างกันไปนะครับก็มวลกล้ามต่างๆก็แล้วแต่ใครจะเลือกวิธีในการออกกำลังกายนะส่วนพี่ก็จะเลือกวิธีนี้นะครับ หมุนไปนะน้องๆเอาอืบนะฮะ หมุนไปเรื่อยๆฮะเอาอืบ ฮะ เอาอืบ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มฮะ เอ้ยหมดแรงแล้วนะครับจังหวะนี้ <laughs> ของจริงฮะสมองเริ่มคิดแล้วฮะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ บอกเลยฮะน้องๆ เป็นแนวทางดีๆนะครับถ้าน้องๆอยากจะเอาเป็นยิ่งอย่างพี่บอกเลยถึงมันจะไม่ 100% ฮะแต่ก็บอกเลยฮะเราไม่เคร่งฮะเราไม่เครียดฮะขอแค่ได้ขยับเท่านั้นก็พอแล้วฮะ นี่ขนาดพี่ไม่เคร่งนะเนี่ยดูหุ่นของพี่นี่ยังได้มาขนาดนี้นะครับถ้าหากน้องเคร่งจะขนาดไหนนะครับ ก็จังหวะนี้คงจะไปท่านอนต่อแล้วฮะเริ่มฟุ้งซ่านนะไปไหนไม่ได้แล้วครับ <laughs> อันนี้ก็คงจะแบบบิดซ้ายบิดขวานะครับเป็นท่าจบเนาะก่อนที่เราแบบจะมาล่ำลากันในวันนี้นะครับก็ขอแบบ ทิ้งท้ายด้วยท่าขยับซ้ายขยับขวานะครับเอาละฮะ จังหวะนี้ก็เราจะมาแตะตาตุ่มก่อนที่เราจะเบรกนะครับเป็นการแบบ กล้ามเนื้อด้านข้างนะฮะ ก็จะทำไปฮะ ทำไปเรื่อยๆนะครับน้องๆตามพี่ก็ได้นะถ้าไหวนะ บอกเลย ถามพี่ไหวไหมใจบอกไหวฮะแต่ร่างกายบอกไม่ไหวแล้วพี่ครับ ลุยไปเรื่อยๆฮะ อย่ายอมแพ้ฮะน้องๆ ฮึบ ฮึบ ลูกผู้ชายฮะ ต้องแข็งแกร่ง ฮึบ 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 เอื้อ <laughs> โอ้ย รู้ตัวเองฮะว่า ฉันไม่ไหวแล้ว โอ้ย สุดท้ายฮะ มาแท้งก่อนจากฮะ ท่านี้เป็นท่าแท้งแล้วนะครับ เป็นท่าสุดท้ายจริง ๆ แล้วนะ แล้วเราก็จะมาจากกันไปนะครับ ท่านี้ก็จะตกประมาณ พี่ไม่เหลือแรงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะทำพยายามให้ได้แค่ 30 วิก็พอนะครับ ถึงไม่ถึงไม่รู้นะครับ แต่ก็จะทำให้ได้เท่าที่ไหวนะครับ เพราะว่าการฝืนเกินไปก็อาจจะทำให้แบบร่างกายนั้นบาดเจ็บได้นะครับ น้องๆ เห็นไงล่ะ เป็นห่วงน้องด้วย ไม่ไหวจะฝืนน้อง บอกไว้ก่อนไม่ไหวจะฝืน เอาเท่าที่กำลังเราไหวนะครับ โอเค วันนี้ก็คงจะต้องจากกันไปเท่านี้นะครับ อ่ะ ไปเช็คหุ่นกันนะครับ ก็เอาเป็นว่า EP นี้ก็มาเช็คหุ่นนะครับ ทุกวันนะ หลังจากออกกำลังกายเสร็จเราก็จะมาเช็คหุ่นของเรานะครับ ก็ถ้ายังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกๆคนนะครับ ที่ชอบการออกกำลังกายหรือไม่ชอบก็อยากให้น้องๆหันมาออกกำลังกายนะครับ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็รูปร่างที่ดีเนาะ พี่เป็นกำลังใจให้นะครับน้องๆ บอกเลยว่า ถ้าทำแล้วน้องๆหล่อแน่เลยพี่บอกเลย เพราะเมื่อก่อนพี่ก็ไม่ได้อย่างนี้นะฮะ เมื่อก่อนเหมือนไม้เสียบผีนะครับ ก็คือแห้งๆนะฮะ โอเค เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย รักนะครับ